ผมครับ สวัสดีครับวันนี้ครับพามาชม สวน ไม้ไผ่ข้าวหลามนะครับ ไม้ไผ่ข้าวหลามกาบแดงนะครับ เนื้อที่ตรงนี้พื้นที่ตรงนี้ประมาณ7 ไร่ปลูกแซมในสวนยางนะครับ ก็ดูว่าผลตอบรับก็ใช้ได้นะครับก็สวยดี เป็นพืชแซมในสวนยาง ครับ ตอนนี้ก็เริ่มใช้ได้เลยนะครับลำ ก็ใหญ่เลย โลกแก่จัดนิดนึงครับ ประมาณกำมือนะครับ ตรงนี้พื้นที่ตรงนี้ก็ประมาณ300 โกไผ่ข้าวหลาม ปลายปีก็น่าจะตัดได้เลย ครับ เดี๋ยวคอยติดตามกันต่อไปนะครับนะ